ทุกคนวันนี้กับแดนเองนะครับอุ้ยหลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานเนาะมันคงไม่ตื่นเลย เออก็เพิ่งตื่นแหละหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะจ๊ะวันนี้ เราจะพาทุกคนเข้าไปในมอพะเยากันไปทำไม iPad พังไง เข้าไปในมอเพื่อไปซ่อมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังไปอาบน้ำก่อน
ติดตามหลาย ที่ค่ะกูบัวล้ำ
พูดแล้ว ไม่รู้ แอบ ปากไปไหม รองเท้าแตะดีกว่าวันนี้ปล่อยใจ รองเท้าแตะเท้าแตะเหลืองกูใส่
มีช่องนะ
ฮะ
มีช่อง
ไม่ชอบเหรอ
อืมมีช่องกัน
วันนี้ไม่แก้มแดงนะ วันนี้แก้มน้องนางไม่แดงกว่าใครนะ ไปกัน วันนี้ไม่เขินละ จ้า เอี่ยมปะเนี่ย เกิดไปปะหมวก ผมยังไม่แห้งเลยสิ โอเคไปหมดแล้วนะหมดแล้ว เราเตอร์ไม่ถอดนะไม่ถอดนาฬิกา มันนักท่องเที่ยวปะ ฟิลฟิล นี่นะคะวันนี้เราก็ เข้าอยู่ในมอแล้ว เต้กูร้อน สภาพบ่ได้นะ นี่ก็ได้ปะ เพลงมันสนุกเหรอเพลงมันสนุกเหรอ เพลงมันโจะ เพลงมันโจะโจะไหม แหวนตลอดครับแต่ไม่ฟ้องเราไป ใช่ครับ ว้ายอีเต้ขอทากูอีดอก ตอนนี้ทุกคนก็คือเราถึงแล้ว เราจะต้องไปที่ตึก ซี อี ซึ่ง ซี อี ก็คือตรงนี้ แล้วเราก็ต้องไปหาร้าน Apple Store เออ Ustore ใช่ ไป อันนี้รถหอไหนเอ้ยนี่เป็นสามรถหอไหนแต่เราไม่ไปฝั่งเราจะไป ซี อี ก่อน มึง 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 เต้ แล้วเลย
ไม่อยากกินหรืออุ่นอย่างเงี้ย
เราจะต้องไปที่ Ustore เออเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไม iPad เราถึงพัง คือวันนั้นเราป่วยเว้ย เราก็เปิด iPad ทิ้งไว้ใช่ปะก็ไว้บนหัวนอน ก็ไม่อะไร แต่ทีเนี้ย พอจะกลับมาเล่นปุ๊บสัมผัสไม่ได้ เราก็แบบเฮียเอาเฮียสัมผัสไม่ได้ เราก็คิดว่าตอนแรกเราก็คิดว่ามันค้างมันอะไรใช่ปะแต่ทีนี้ก็ทำตามที่เขาว่ากดเพิ่ม เพิ่มเสียงลดเสียง เออ เออ แล้วก็ปิดเครื่องกดค้างไว้ให้มันดับแล้วมันเปิดใหม่ แล้วก็ทำแหละ ทำประมาณหลายรอบเลย รอบแรกก็คือไม่ได้ รอบสองก็ทำไม่ได้ ทำหลายรอบมาก สุดท้ายก็แบบ ให้แม่ส่งกล่อง เขาเรียกนะ กล่อง Apple มา เพราะว่าเผื่อเราจะแบบ เผื่อเราได้ส่งศูนย์เคลมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแม่ก็ส่งมาละ ก็เลยได้เอามา ก็คือมันหลายวันแล้วทุกคน คือแล้วมันเย็นคือมันใกล้จะสอบแล้วเว้ย เป็นยูทูบเบอร์อยู่ <laughs> ก็คือมันจะใกล้สอบแล้ว คือเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยคือต้องสอบแบบวันที่สิบอะไรเงี้ย เราต้องสอบแล้ว เราต้องอ่านหนังสือสอบ ซึ่งชีสลงสรุปอะไรคืออยู่ในนั้นหมดเลย คือมันจำเป็น เราก็เลยโอเคต้องรีบมาละ ไม่งั้นไม่ได้ละ ไม่งั้นก็คือไม่ได้ละ ไม่ได้ไม่ได้สอบละ ก็เลยบอกว่าแต่เขาบอกว่าค่าขนเอ่อมาแล้วนะคะ ค่าขนส่งจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยแปดสิบ เออ ค่าเนี้ยสามร้อยแปดสิบ แล้วก็ถ้าได้เคลมก็สามอาทิตย์สามอาทิตย์อะทุกคนสามอาทิตย์ตอนที่เลยนะ สอบเสร็จแล้ว แล้วก็คงต้องจดสรุปเอาเองแล้วล่ะค่ะ โอเค จะถึงละทุกคน ตึก ซี อี คือเป็นตึกที่งงมาก แต่เราเริ่มชินละ แต่เราไม่เคยเรียน ซี อี เลยนะ เราเคยเรียนแต่ ยู บี ทุกคนเด็กพอพอจะรู้ว่า ยู บี ซี อี คืออะไร แต่ ซี อี ก็คือจะเป็นตึกที่งงมากสำหรับเด็กปีหนึ่งที่เข้ามาก็คือจะงง ฉันก็เคยงงไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็งงอยู่ เออ ใช่ไหม เฮ้ยจะปิดยังอย่าเพิ่งปิดนะ ฝนตกฉ่ำมาก วันนี้เป็นวันที่ฝนตก ไล่ลงที่หน้าต่างอันนี้กัน ที่ทุกคน Ustore อยู่ตรงนี้ Ustore อยู่ตรงนี้ เรามาทันไหม ทันไหม ทันไหม ทันแหละ ทันไหมเอ้ยทันทันทันตรงนี้ทุกคน โอเครอละรอละรอละเปิดอยู่เปิดอยู่เปิด อ่ะหลังจากที่เราไปซ่อมมาละ เออเขาบอกว่า วันนี้คือมามาแบบเรามาเย็นแล้วไง ก็คือร้านเขาจะปิดแล้ว เขาก็เลยบอกว่า โอเค งั้นเดี๋ยววันจันทร์พี่จะทำให้ประมาณ เอ่อ ลองทำดูว่ารีอะไรนะ restart restore หรือล้างอะไรหรือทำอะไรสักอย่างลืมละ เพราะว่าถ้าทำได้วันจันทร์ก็มารับได้เลย เพราะเขาเปิดอีกทีวันจันทร์นะครับ แล้วเขาจะโทรบอกเรา แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ แต่ถ้า ถ้ามันทำไม่ได้แล้วต้องส่งเคลม ก็เลยโอนเงินค่าส่งเคลมไปประมาณสี่ร้อยบาท แปะสลิปได้ ก็คือโอนไปแล้วสี่ร้อยบาท นะ โอนไปแล้วค่าฝากส่งเคมเผื่อเผื่อได้ส่งเคมไงแล้วก็เลยโอนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยสรุปวันนี้ก็คือเราก็ทิ้งเครื่องไว้ทิ้งเคสไว้ทิ้ง Apple Pencil แล้วก็ต่อไปเราจะไปไหนจ๊ะ
กินข้าวที่เวียงเพราะว่าหิวมาก
เราจะไปข้าวที่เวียงเวียงเอยเวียงไซหรอ เรื่อง อันนี้ก็คือตึก ยู บี ที่เราเรียนรวมแต่เรา สองสามอาทิตย์แล้วไม่ได้เรียนอาจจะติดโควิดนะจ๊ะเราต้องไปเราต้องไปรอรถตรงนู้นเต้มา
วันหยุดอีก
อันนี้ไง เราต้องไปรอรถตรงนี้นี่เราจะเดินไปเวียงเลย
เดี๋ยว
อังคันก็รอรถ
มาเลยนะ
มาไหม มันจะมายัง รถอะจะมายัง วิ อุ้ย อุ้ยมึง อุ้ยจามเลยเหรอ
ตามเลย
จามเลย บวกคำปะ Insert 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 นะคะตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเวียงสุดท้ายเราไม่รอรถเต้บอกไม่ไม่รอรถก็เลยต้องเดิน
เต้หิวมาก
ก็คือหิวอ่ะจ้ะหิวแบบหิวมากหิวแบบหิวแบบตะโกนอะไรเงี้ยหิวใช่ไหม
กินน้ำสิ
น่ากินสิบจ้ะนี่เอาฟิตของเราตอนนี้ก็คือ สบายสบาย
เห็นผู้ชายนี่ขาแข็งอ่อน เหมือนหน้าเหมือนหน้าเบรกกับสาวปุ๋ยซอยแม่กับโล
เอาวะ
เออ
เออ
ไปย่างเสียหน้าเห็นผู้ชายเนี่ยน้ำอันแม่นะว่าเป็นจับมือกับมือ
แบกอีดีเลย
เด็กอีหลี
แบกกับสปุยคุณ
แต่ก็บอกคุย ไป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  เดี๋ยวมันตามไม่
อืม
หอม หรือว่า เอาไก่แกงซ่าดีกว่า
ครับเพราะคนกินข้าวไม่หมดนะครับ กินข้าวทำไมกินข้าวไม่หมดใช่ถึงเป็นคนอย่างนี้ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งเพราะเป็นของมีค่าทุกคนอดอยากเข้าใจไหม นี่ก็กินหมดแต่ไม่กินผักไม่ชอบกินผัก <laughs> อะไรทำอะไร
กราบ
กลับเลย
กราบขออภัย
กลับเป็นภาษาคำประดิษฐ์
กราบเบญจาครับไปถูกไปเลย
เออมีเรื่องเล่าพวกเห็นอันนี้ปะ พวกโทรศัพท์ฉันปะตอนแรกอะสภาพน้องอะไม่ได้แตกขนาดนี้เว้ย เห็นนะวันนั้นนอนอันเนี้ยโทรศัพท์เป็นคนที่แบบว่าชอบเอาโทรศัพท์อะวางไว้บนที่นอนใช่ปะแต่ทีเนี้ยแบบนอนกิ้งไงเตียงสองฟุตห้าฟุตก็คือนอนกิ้งก็คือนอนกิ้งสะบัดเลยแล้วทีนี้ ทีนี้ก็กิ้งไปมาตามโทรศัพท์ตกแล้วก็ชนโทรศัพท์แล้วมันก็ตกเตียงแบบแล้วก็เลยหยิบขึ้นมาดูปกติอะมันตกอะมันไม่แตกไงปกติมันตกแรงกว่านี้ตกสูงกว่านี้ก็ไม่แตก แต่วันนั้นอยู่ดีวันดีคืนดีอยู่ดีก็ตกแล้วสภาพก็คือ สภาพมันก็คือแบบนี้เลย แตกแบบเนี่ยแตกแบบสะบัดอะทุกคนดูดิ ดูดิตรงนี้อีก แตกแบบละเอียดยิบน่าสงสารน่าสงสารเอออันนี้แหละเล่าให้ฟัง กลัวคลิปไม่มีอะไร คนร้อนมากดูเหงื่อ ร้อนมาก ร้อนแบบร้อนจริงอะ
ข้าวไก่เกี๊ยวซ่าสี่ชิ้นค่ะ
กินเยอะอะไปกินเยอะเราไม่ได้ นะครับแล้วก็จะไปตีแบดกันแต่ตอนนี้ก็คือรอเพื่อนๆที่อยู่ละเอ่อที่อยู่หน้ามอนะครับเอาไม้แบดขึ้นมาเพราะว่า ไม้แบดของเราอยู่กับเพื่อนหมดเลยแล้วก็อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนขึ้นมาเอ้ยอะไรติดปากอะ รอเพื่อนขึ้นมาแล้วก็ไปตีแบดกันตอนนี้ประมาณ ห้าโมงละ โมงสิบสามเออ สามนาทีละเดี๋ยวเราก็ จะรอเพื่อนๆขึ้นมาแล้วก็ไปอาคารสงวนกันจ้าแล้วไปตีแบดกันแบบฉ่ำๆงงแบบงงแบบใจ ตอนนี้ก็กินข้าวหมดแล้ว
ไม่อ่ะ เราไม่ไม่เบ็ดเรามาเร็วเราต้อง
กูถึงแล้วมึง เอากล้องไม่โฟกัสเฉยไอสัตว์
อุ๊ย มาเอาเยอะเลย
อินเสิร์ต ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตรงนี้ทำไม เป็นสนามตะกร้อหรือเปล่า แล้วทำไมถึงมาเล่นแบดตรงนี้ซึ่งตอบเลยครับว่าใช่ ตรงนี้คือสนามตะกร้อสนามแบดอยู่นู่นหลังสนามบอลเล่ตรงนู้น ซึ่งที่เรามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าไม่มีสนามแล้วแล้วก็เลยมายึดสนามตะกร้อเพื่อเล่นแบดเพราะมีเน็ตเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เราไม่มีไม้แบดซึ่งไม้แบดอยู่กับเพื่อนแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเมื่อไหร่จะมานะคะ อืม เตะ อืม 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 เอาไงอ่ะ หอยเหรอ เอาไง
เล่นบาส ลุก
เล่นบาสเลย เตะ
น้ำมะพร้าวใส่เหล้าขาวอุบาท
อะไรนะ น้ำมะพร้าวใส่เหล้าขาว
กูเบื่อขอร้อง
เตะ
ทุกอย่างจะเป็นเราไม่ได้ปะ
ก็สวยเนาะ ไม่สวยตรงไหน ทำไมกูดำอ่ะ
อืมอืมอืม
กว่าจะเสด็จมา ขอร้อง
อย่าพูดอย่างนี้ดิเดี๋ยวมัน
ขอร้องแหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กว่าจะเสด็จมาขอร้องแหละ เนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าเต้แบบมาไวอะถ้าเต้มาไวถ้าแดนมาไวก็มา
มาแต่สี่โมง
ขอบคุณ
กูไปมาแล้ว
โคตรดีอะแบบ ขายได้ไหมนะคืออะไรนะ ไอจูลงใช่ปะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็ถึงเวลา สวัสดีครับวันนี้นะครับแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้ว <laughs> อีหยอกยูทูบเบอร์บ้าเย่แบบเย่แบบเย่แบบเย่
เยี่ยมปลอม
เออเย่แบบปลอมกลับบ้านได้ยัง กี่โมงละกี่โมงละ
ตอนนี้เป็นเวลา
ทุ่มครึ่ง รถเมล์หมดเท่าไหร่ สามทุ่ม
หมดสามทุ่ม
เราต้องรีบกลับละแต่เราแต่เรามาอะไรเรามามอเตอร์ไซค์
ใช่
เออ
เราจะพาไปท่องเที่ยวประตูสามกันนะ
เออเราจะดูว่าเออคณะของเราเป็นยังไง ประตูของคณะเรามีอะไรมันมีวิวมีอะไรไหม
ใช่ค่ะ
เจอเหรอไป ยังไงคะ
จะมาใหม่นะคะ
เออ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 ดีอะไรเออ
เดี๋ยวกูทำไปดูครับ
กูงงแล้วกูสงสัย
แล้วฟอร์ไมมัม
ยังไม่ได้ถามอีสัตว์
ว่าอะไร
เฮ้ยพี่เป็นไรอ่ะเสื้อเสื้อแดง มึง มึงเสาไฟน้ำปะเขาไม่ให้ยืนนะถ้าเขาถ้ามึงไปยืนแล้วเขาเขาจะคิดว่ามึงมาขาย
เออ
เข้าใจปะ
เออ
เต้วันนี้เรากินอะไรดีวะ
กินอะไรดีวะมึง
ไม่รู้ว่ะอีสัตว์
ตอนเย็นกินก๋วยเตี๋ยวปะ
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เออ
เฮ้ยมึงมึงอย่าไปยืนเฮ้ยเหี้ยมึงยืนที่อะไรเฮ้ยกูบอกให้อย่าไปยืนไอ้เหี้ยมึงอย่าไปยืนดิไอ้สัตว์เฮ้ยกูบอกอย่าไปยืน